ยาอมสีอะไรดีนะคะ คนไข้โรคเบาหวานนะคะ เวลาคุณเนี่ยค่ะ อยากจะได้ยาอมสักตัวหนึ่งเพื่อไปย่างให้คุณเนี่ยค่ะรู้สึกว่าชุ่มคอนะเจ้า ถามว่าเลือกสีอันยังนะคะเภสัชเฌอเอมคงจะบอกว่าวันนี้บ่ได้มาโฆษณาหมูยาอมอะไรทั้งทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าจะเอามาฮื้อพ่อแม่พี่น้องนะคะฮื้อสังเกตพอว่าฮื้อสังเกตจากไอ้หยังนะคะ แน่นอนค่ะ สีขาวก็ไม่ใช่นะคะ สีแดงก็ไม่น่าจะใช่นะคะ สีนี้ก็ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ แล้วพอจากไอ้หยังนี่ตกลงจะเลือกไอ้หยังนะคะ นี่พลิกดูฉลากมันนะคะ ตัวนี้มีก็ที่เขียนไว้ว่า sugar free ไม่มีค่ะทุกคน ตัวนี้มีก็ตีว่าเขียนคำว่า sugar free มีค่ะทุกคน แล้วตัวนี้มีก็ตีเขียนว่า sugar free sugar free เอ่อ sugar free บ่มี แต่ว่ามีคำว่า xylitol นั่นก็คือตัวเนี้ยมีตัวเป็นน้ำตาลเทียมอยู่ทางในนี้ไม่ใช่กลูโคส ฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็คงจะต้องเลือกที่ไม่มีส่วนประกอบของน้ำตาล คือมีคำว่า sugar free หรือเลือกที่ว่ามีส่วนประกอบของหมูสารให้ความหวานแทนน้ำตาลจะอีนะเจ้า อันนี้คือปลอดภัยสำหรับท่านนะคะ ในท่านใดที่รู้สึกว่าโอ้ไอมาเป็นเดือนแล้วบ่หายสักเทื่อก็ทักมาอยู่ในการดูแลของเภสัชเฌอเอมได้เช่นกันนะเจ้า